สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล บุญช่วย รหัสนักศึกษา 6412822103 นะครับ สาขาวิชาวิศวกรรมเครือข่ายคอมพิวเตอร์ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม วันนี้ผมจะมาทำกิจกรรมจิตอาสาของรายวิชา จิตอาสาพัฒนาท้องถิ่นนะครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกคนทำกิจกรรมจิตอาสากันนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันมีการแพร่ระบาด ของเชื้อไวรัสโควิด-19 จึงยากต่อการไปทำกิจกรรมนอกบ้านนะครับ เพราะต้องเว้นระยะห่างและเสี่ยงต่อการติดเชื้ออีกด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำและทำกิจกรรมจิตอาสาง่าย ๆนะครับ ที่สามารถทำได้ที่บ้าน คือการบริจาคของเครื่องใช้ไฟฟ้า ข้าวสารอาหารแห้ง เสื้อผ้าและของใช้ต่างๆ ให้กับมูลนิธิกระจกเงานะครับ ในที่นี้ผมจะบริจาคเสื้อผ้านะครับ ให้กับมูลนิธิกระจกเงานะครับ เป็นเสื้อผ้าของผมเองที่ไม่ได้ใช้แล้ว แต่ยังสภาพดีอยู่นะครับ งั้นเราไปชมขั้นตอนกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องเตรียมเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้วก่อนนะครับ และเตรียมกล่องนะครับหนึ่งใบที่เอาไว้ใส่เสื้อผ้านะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ พับเสื้อผ้าใส่ในกล่องนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ เราจะทำการปิดกล่องนะครับ หลังจากปิดกล่องเสร็จนะครับ เราจะ ต้องเขียนหน้ากล่องก่อนนะครับ ที่อยู่ของผู้ที่ส่งและก็ผู้รับนะครับ